สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหล่ทองออกปีพศสองสี่เก้าสองนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตบริเวณด้านหน้านะครับผมจะดูนะบริเวณดอเด็กนะครับผมจะมีเส้นแต้มบนพื้นเหรียญนะครับคมนูนขึ้นมานะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นดอเด็กนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงนะครับผมคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอ่าเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะลักษณะเห็นไหมครับผมจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณนอนเนนนะครับผมจะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูเห็นไหมตรงหัวนอนเนนเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลงมานะครับผมแล้วตรงพื้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูบริเวณตรงริมฝีปากท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับนูนคมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงริมฝีปากท่านนะครับมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมานะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับจุดสังเกตที่สามนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตัวคอควายนะครับผมจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตัวคอควายนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกหนาๆนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณาของผมนะครับอ่าเราไปดูนะจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงขอบลวดนะครับด้านในเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับขอบลวดด้านบนนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะครับเหนือบนสระอีเนี่ยก็จะมีเนื้อเกินนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอาจติดขอบลวดนะครับบริเวณด้านในนะครับผม เป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยรูเจาะจะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะนะผมให้ความสำคัญนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดนะครับหนานะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะและด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับคมนูนขึ้นมานะตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับมุมตรงกลางพื้นนะครับมุมตรงกลางเนี่ยเวลาเหรียญสวยๆนะครับก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมจะไม่เยอะมากนะครับผมอ่าแล้วบริเวณลำตัวองค์พระนะครับเห็นไหมบริเวณตรงนี้ก็จะตื้นนะครับผมแต่เส้นจีวรเนี่ยเขาจะคมนูนขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วบริเวณนะครับตรงร่องสังกติบริเวณตรงเนี้ยด้านในร่องเนี่ยจะเป็นลักษณะเหนอะๆแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับผมพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณตรงเส้นลวดผมนะครับด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยจะเป็นเส้นลวดคมโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยที่วงการนิยมกันนะผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับมุมล่างตรงกลางเนี่ยจะไม่มีขีดนะครับลักษณะขีดเป็นดอกบัวนะจะเรียบตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ถ้าเป็นรุ่นสองบล็อกแรกนะครับผมบริเวณตรงพื้นตรงนี้เขาจะเรียบตึงลักษณะเป็นเรียบตึงเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมจะไม่มีตัวขีดนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอันนี้ก็คือบล็อกนิยมสุดนะครับของรุ่นสองนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดนะครับตรงกลางนะครับผมด้านในเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดอีกทีหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดนะครับมุมตรงกลางนะครับผมด้านในเส้นลวดเนี่ยจะมีขีดอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดขบอยู่ด้านในนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเราเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณหัวอักขระนะครับผมอาจจะเป็นหัวปลายแหลมนะครับหนานูนขึ้นมานะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณอักขระนะครับผมตรงหัวอักขระเนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับปลายเนี่ยเขาจะแหลมลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่านี่ครับนี่ผมหมุนให้ดูนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดอักขระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณานะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับ ลักษณะนะครับจะเป็นขีดยื่นออกมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับเส้นลวดยันนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้เส้นลวดนะครับจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับผมจะกระเดิดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดยันนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับกระเดิดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมจะไม่เป็นเนื้อเดียวกันบริเวณด้านข้างแบบนี้นะเห็นไหมบริเวณตรงนี้เขาจะกระเดิดขึ้นมานะครับยกขึ้นมานิดนึงนะครับผมออยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมมีตึงบ้างนะครับผมจะมีรอยเนินๆเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับบริเวณตรงกลางบริเวณตรงขอบนะครับผมก็จะเรียบนะครับไปกับพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอาจจะมีรอยเนินๆเล็กน้อยนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอ่านี่ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะของพื้นเนี่ยก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับผมบริเวณตรงนี้ผิวเขาก็จะจะตึงนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับคมเลยเห็นไหมครับผมแล้วถ้าเหรียญสวยๆนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะจะมีเส้นขนแมวด้วยเห็นไหมเป็นเส้นบางๆเลยเห็นไหมครับถ้าเหรียญสวยเนี่ยจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอันเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตัวตัดนะครับมุมตรงกลางนะครับผมลักษณะของการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับ ตรงตูดเหรียญนะครับมุมตรงกลางนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวา ลักษณะตัวตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญเช่นกันนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับ ฝั่งขวานะครับผมไปแบบช้าๆนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะมีแบบนี้นะครับผมผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตัวเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับลักษณะด้านข้างจะเป็นลักษณะแบบนี้นะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ